ทุกคนค่ะวันนี้ขอต้อนรับสู่ช่องโมมี่คำคูณและพล Official นะคะ เดี๋ยวจะมาถ่ายบรรยากาศ <laughs> เบื้องหลังน้องอุ๋งอิงนะคะ ก่อนที่จะขึ้นไปหน้าเวทีเดี๋ยวมาสัมภาษณ์เบื้องหลังก่อน นี่คือ ผู้ดูแลน้องอุ๋งอิงมือนี่
ไม่นม
แม่นมแม่นม
ค่ะ
ป้าดน้องเป็นไงบ้างแม่ น้องอุ๋งอิงเนี่ย
น้องโอเค โอเค แบบนิสัยดีบ่ฟังความ
อืมน้องน่ารัก ขึ้นเวทีครั้งแรกน้องเป็นไงบ้างด้วยความรู้สึกแม่แม่รู้สึก
ในความรู้สึกน้ำตาไหลนะอีหลีแม่ติ๋มบ่ได้ดราม่าบ่ได้อิหยังเลย ไม่ได้ไม่ได้แบบบ่ได้ขอบคุณค่ะบ่ได้ฝืนความรู้สึกเว้าเด้คือแบบว่ามันเป็นมันเป็นปั๊บมาบาทนึงแบบป๊าดอิหยังสิแล้วเอฟ
อืม
ซี แม่ประทับใจ เอฟ ซี น่ะต้อนรับขับสู้น้อง
ต้อนรับน้องเนาะต้อนรับน้องดีมากเมื่อคืน
ทั้งพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งอ่าพี่พี่น้องน้อง เอฟ ซี ทุกคนน่ะแบบว่าหูมากถ้าปานนั้นจะว่าเอาเงินไปใส่ถุงหิ้ว
อืม
กำกำกำล้นมือเรา
แม่แม่
ติบมือน่ะติบมือมันขึ้นว่าเนี่ยได้ได้สองพันกว่าบ่บ่เกี่ยวกับอะไร
อ๋อ
แต่เนี่ยคือแบบประทับใจ เอฟ ซี แฮง
มีมาแล้วต่างหากอีกเนาะ
แล้วในความรู้สึก ในความรู้สึกของแม่ที่เป็นตอนนั้นก็บ่ต่างกับ เอฟ ซี เอฟ ซี ก็คือสิเป็นคือแม่อยู่แม่ว่า
เมเมื่อคืน เอฟ ซี เดี๋ยวว่าต้อนรับน้องดีมากเมื่อคืน
มาก
หนูก็ดูแบบโอ้สุดยอดจริงๆเด็กเด็กเด็กคนนี้เสียงแบบสุดยอดแล้วอีกหนึ่งน้องก็แบบไม่ไม่ตื่นเวทีด้วยน้องเก่ง
มุมมากแบบ แม่น
น้องเอาคนอันเอาคนดูนี่อยู่นี่
ต้องต้องต้องรอไปจักจักสองสามมื้อน้องถึงจะบ่ตื่นเวทีแต่ว่า
แมนแมน
คือแม่ว่าน้องจะตื่นเวทีแต่น้องก็ทำหน้าที่ดีโอเคมาก
แมนแมนค่ะน้องสุดยอดอีหลี
แม่น
แมนเดี๋ยวเนี่ยน้องกำลังอันแต่งหน้าสิไปสัมภาษณ์น้องแล้วสิไปถ่ายเบื้องหน้าให้อันผู้ชมผู้ใดเบิ่ง
แม่ก็สิแล่นไปไทยคือกัน
จ้า <laughs> ขอบคุณแม่ติ๋มนะคะ นี่สวัสดีค่ะอ้ายยืนมา <laughs> สวัสดีครับพี่น้องคะวันนี้มาสัมภาษณ์น้องอุ๋งอิงก่อนที่จะขึ้นขึ้นโชว์วันนี้เรามื้อนี้เขาโซ่เพลงอย่างแน่อุ๊ยอุ๊บไปก่อน
บ่บอก
แมนเดี๋ยวรอให้แฟนคลับเพิ่นไปอันรุ่นเนาะรุ่นหน้าเวทีขึ้นต่อจากบอสโจเมื่อวานนี่เขาขึ้นเวทีนี่ตื่นเต้นปะเธอเธอแรกขึ้นเวเวเวทีใหญ่แหมเวทีแบบหมอลำหมู่
ไว้ก่อน เมื่อแรงบ่จ๊ะ มันก็มีตื่นเต้นในจักหน่อยเพราะว่าหมู่หมู่เคลื่อนนั่นคนหลายแฮ
อืม คนหลายแฮงบัดนี้แฟนคลับ เอฟ ซี ก็ตอบรับดีเนาะมื้อคืนพี่พี่เบิ่งอยู่อุ๊ยสุดยอดอีหลีก็ถือว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่เอาแฟนคลับอยู่นะ
แม่น
สุดยอด
จ้ะ
เสียงเสียงคือแบบสุดยอดมาก
เสื้อที่เป็นกระดุมเสื้อแบบนี้มีไหมแบบแม่
อืม
มีบ่มีใส่เสื้อคลุมแบบนี้แม่สิลงผิวให้
อื
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูใส่เสื้อก่อนเด้อ
ม ได้ได้ค่ะ เดี๋ยวให้น้องอิงใส่เสื้อก่อนโอเค
นั่นน่ะช่องว่างนะมือเราอ่ะนั่นน่ะเอามาใส่แขนเรามือเราอยู่ไหน เอามาแม่ให้มันเฮ็ดแน่จะได้เป็น
จะได้เป็นจะได้เก่งจะได้
ถูใส่ถูก่อนเยอะๆเลย
เออ
เราค่อยๆแตะแตะแตะถูกต้อง เออ จะได้เป็น
นะ
จะได้เก่ง เวลาแม่บ่ว่างอย่างบ่ว่างนั่นเออ เขาจะได้เป็น ฮะ
<laughs> นี่ แม่ดูแลลูก <laughs> เห็นบ่พี่น้อง อันนี้คือเบื้องหลังนะคะ เดี๋ยวสิไปทายทั้งไหนเบื้องมาเนี่ยนะคะพี่น้อง แต่ว่าน้องอุ๋งอิงจะโชว์เพลงอะไรจะร้องเพลงอะไร เราต้องอุบไว้ก่อน เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ไปลุ้นหน้าเวทีแล้วกันนะคะ โอเคน้องอุ๋งอิงเราเจอกันหน้าเวที โอเคค่ะ ขอให้ปัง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 ไปแม่ขอบคุณค่ะ
การเสียเวลาครับวันนี้เราได้ปล่อยศิลปินนะครับศิลปินตัวเล็กๆหัวใจดวงเล็กๆสาวน้อยเพลินแพงครับถือว่าเริ่มจากศูนย์ครับปั้นจากดินสู่ดวงดาวถือว่าเป็นเกณฑ์ชั้นใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง วันนี้ติดสามมาแรงครับ ติดแปดมาแรง จะไปติดตามทางโซเชียลทาง YouTube นะครับศิลปินนะครับอายุสิบหกปี โดยการดูแลของนมตู่ยมนินทร์ครับ พบกับครับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับ มือนี้เป็นเวทีที่สองครับ ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวง มาลูกสาวมา
แสงตะเวนจ้า น้องเย็นกันน้ำตา โลกเรา อยากเมื่อใบสิเหงา หักเราบอกคือเก่าแล้วอายควงเขา ยืนแนบทานอารมณ์มาแล้วน้องลอยเหินไกลยามบ่เหลือแนวเหมือนอายนัดมา หาแก้มบอกลา กัน
เมื่อนี้สวยเป็นพิเศษ
น้องอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงสวัสดีค่ะ อาทิตย์ขึ้นส่องใจในสยามวิวงามงามมือนี้เพื่อน้ำตาลแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเววาสาวคงเตรียมมือนี้คนรักลา ยืนถึงผาเพิ่นแต่งอะไร มีไม่จอยบ่สมรอของข้า คำสัญญาบ่มีความหมายจังหน่อยว่าสิหาแต่ภาพยังสีบ่ลบหอยโอ้อายคอยน้ำตาย้อยบ่เห็นเด้อ ยืนไว้ดาบผิวหิมพาใจขึ้นน้ำเด่นเพียงแค่ปวดดาวมันเจ้าอยู่ใจแต่น้องไม่มีไม่พ้นแขนเอิ้นว่าแฟนบ้านกันยังลาคนมาด่าน้ำตาไหลหลังฮักฟังลงผสมน้องอาแพ้ ตาวันแดงโบราณวันใหม่ อาแต้มสดใส มองไกล งามตา มีคนยืนเดียวได้มือนี้ฮักพายถ้ารู้ว่าเป็นท่า ใจบ่มันแน่นเป็นสีแต้มผาขอให้มักหนาใจน้อใจ หมดความอายคือหมอกถึกแสงความหักอ่อนแอเวลาลอยทางใจ ภาพเขียนสีสามพันปีบ่เลือนหายแต่ใจคนบ่ทันโดนก็เปลี่ยนไปความคิดของกันลาวไทยน้ำตาไหลพังยาวยาว ลมหนาวตามหัวใจตึงลมหนาวตามหัวใจตึงแต่ความคิดถึงก็ดึงอายบ่อยู่ทั้งหัวมัดปวดเจ้าเจ้าหน้าหอนตึงใส่กันอยู่คุณกอดกันละให้โลกหมุนหัวเล่นเคียงคู่เซลฟี่บานเช้าใจใจดังช่างทำลงได้ โอ้เห็นว่าบาดใจ เจ็บหลาย ขอขอบคุณค่ะ
เอาสมทบส่งเองครับหนึ่งพันก่อนล่ำครับจากน้องอุ๋งอิงศิลปินอายุ สิบหก ปีนะครับน้องไม้ไต้ดาวสาวน้อยเป็นแพง
พี่น้องฟังใส่กันค่ะพี่น้อง
บ้านพี่น้องฟัง
ฉันคอยฉันคอยรู้ไหมฉันคอยรู้บ้างคนหลังยังคอยตะวันลอยจะลาเขาพระเสน่ห์นกน้อยเพียงคู่ยามเย็นท้องฟ้าเป็นคงเห็นเช่นสีดาวตาลอยหัวเทียนตาแดนแสนปวดหัวใจหรือไปลงไหลพบสาวใหม่หนึ่งในสยามคุณน้อยก็คอยดูตัวมองยามฟ้าที่ครามเมื่อยามเย็นเป็นใจลอยลอย ตาบ่คอยแต่ก็สีลอยลอยโอ้ยพวกกันนี้ไม่นี้จากความสิฮอนพอบ่นอเสียงหัวนอก็ไฟสีกันตกใจบางวันไม่ใช่มาเอ่ยจะเดินหรือว่าจะนั่งเหมือนที่สั่งมาสกิดหัวใจนี่น้อยที่หนึ่งคนเป็นเมื่ออยากเห็นจะไปหาก็อายหลายวันแล้วยังไม่คลายไม่สลายคนรักยังคอย คนสมอยตกปากวันนี้เพียงใส่ปากวันนี้เสียววันฝนเมื่อนั่งคนเหียจะเหลือจากยามไม่ถามหัวใจว่าคิดถึงคือเขาคนเราต้องดูทุกด้านความทรมานคือการรอคอยที่จากน้องไปถึงไกลก็น้องสลอยถึงบ้านแล้วคนลังคอยให้คอยให้ป่าบอนรอ หากจะคิดนอกใจ จะรักษาใดคิดไปใจสังหรณ์หญิงคนนั้น ยามนอนเอาเอาอ่อน เขา บอกนางคอยอยู่หลัง ห่วงเขาบ้างแต่คิดคำลวงคนเขาคอยทั้งห่วงทั้งห่วงประตูนสวงเขาบ้าง มาเป็นดีเป็นเดินพระถาคำสัญญายืนยันคำเก่าพอเดินหาเบาดอกเนื้อกว่าอายอาศัยน้องบ่แลแค่พอถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงบอกว่าต้องชั่วยามเสมอเห็นไผบอกคือได้เห็นนะ เจ้า
อย่าไปอย่าไป
ขอบคุณค่ะป่านนี้ก็พี่ไปอยู่ไหน
เมื่อนี้เป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการครับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
รู้ไหมว่าใครเขาเป็นห่วง หลายปีที่พี่ไปเที่ยวหลวงอยู่เมืองหลวงคูเวตประเทศไทยพอปีแล้วพี่ไม่มีข่าวจะกลับบ้านเราเลยนะน่าสงสารคนรอนี้หนอเป็นห่วงใยทำไมอย่าหายไปกับน้องขอบพระคุณค่ะ ลมไปนานาไปนั่นคนนั้นมาแต่ปีก่อนไม่พอเห็นพี่ย้อนพี่ย้อนเป็นบ้านงานให้หรือว่าอายเดี๋ยวไปส่งครามน้ำจบชีวิตยังมิดเลยว่าใช่เอ่ย หากยังไม่ตายพี่ชายจดหมายส่งมา ห่วงพี่นักหนาข้าวปลากินไม่ลงเลย ไปอยู่คูเวตมีเหตุอะไรพี่เอ๋ยไม่กลับมาเลยลงเอยกับใครหรือยัง คิดต่อตังต่อตังเตียงนอนยังมาแต่มันก็แปลกแท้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 วันแท้แม่นนักไปตกภาคลวงทะเลเรื่อยไปเป็นเฉลยแห่งสงครามนกเขาแล้ว เฮียเฮีย หากยังไม่ตายพี่ชายจะมา ส่งมา ห่วงพี่นักหนาข้าวปลากินไม่ลงเลย ไปอยู่คูเวตมีเหตุอะไรพี่เอ๋ยไม่กลับมาเลยลงเอยกับใครหรือยังเจ้าพี่น้องจ้า เพียงต่อต่าง ต่อต่างอีหยังน้อจึงมาแปรมากระแปดแท้แท้ แท้แท้คุณแม่แม่นน้ำไปตกทางอยู่ว่างทะเลเรื่อยไปเป็นเฉลยแห่งสงครามน้องเขาแล้ว ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เสียงปรบมือสุดๆเป็นกำลังใจให้น้องสาวหล่านะคะ
เว้าบ่ท่านได้เก่งดอกพี่น้องครับ เออสิบหกปี
สิบหกปี
ศิลปินเด็กในวันนี้อาจจะเป็นนางเอกน้อยในวันหน้า นะครับก็ฝากแฟนๆ
ตอนนี้ต้องประคองพญานาคบ่เคยใส่ส่วนสูงขนาดนี้จะเถื่อ
ครับถือว่าเป็นเวทีเป็นเวทีที่สองของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฝากเมืองแย่งลูกเต้าฝากเมืองแย่งลูกหลานเด้อแฟนคลับสาวน้อยครับ มื้อนี้เพิ่นติดนะครับติดมาแรง นะครับ YouTube Thailand ประเทศไทย สามมาแรงแล้วก็คลิปคลิปร้องเพลงแปดมาแรงตอนนี้ก็ยังติดมาแรงอยู่ครับใน YouTube นะครับของประเทศไทย ก็ฝากแฟนๆซอยสนับสนุนลูกสาวลา นะครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เนาะ อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะครับจะโปรดติดตามกันเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะเด้อ
เนาะ จะมีซิงเกิลของเจ้าของพี่น้องจะโปรดติดตามกันแล้วกันเนาะ
ฝากดูแลน้องอูอังนั่นไปเลยจ้า
อันน้องๆยังก็
น้องอูอัง
โอ้ คนขอนแก่นบ้างครับคนขอนแก่นครับ อุดรอยู่ทางไหนครับอุดรครับ หนองคายเนี่ย
โอเคพี่น้องคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโมมี่คำคุณและพล
สุรินทร์
Official ด้วยนะคะ แล้วก็ฝาก เอฟ ซี นะคะ เป็นกำลังใจแล้วก็คอยสนับสนุนคอย
ศรีสะเก ษ
support น้องอุ๋งอิงด้วยนะคะ
ไทยอุบลอยู่ทางไหนครับไทยอุบลครับ
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ลากันแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
อำนาจเจริญ